มันคันของเจ้าไง
เด้อ อั่น มื้อนี้ก็มาอยู่ดอนปู่เด้อจ้า พ่อใหญ่เพิ่นมาขึ้นไหว้
มาแก้บนให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ประเทศอิสราเอลสวีเดน
ขึ้น แก้บนให้เพิ่น จ้า
เพิ่นตกงานมาเป็นปีลูกชายเพิ่นอยู่สวีเดนบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงาน
จ้า
อันนี้เว้าให้เพิ่นฟังเนาะ
เออ เว้า
บาดนี้พอจำก็เลยมาบาให้บาได้อาทิตย์กว่าก็ได้เฮ็ด
โอ
บาดนี้เพิ่นก็เลยดีใจหลายผู้เมียน่ะ
้ จ้า
ผู้ว่าผู้นำไปซอยอยู่พุ่นล่ะเพิ่นก็เลยดีใจหลายเพิ่นก็เลยอ่าร่วมทำบุญนำอ่าผูกคอต่อแขนพอจำนำเพิ่นก็ให้มาปลงบาให้เพิ่นนำจังซี่ล่ะ
จ้า
ก็สิได้เฮ็ดตามคำสั่งเพิ่น
เรียนหัวสิได้ตั้งหัวเพิ่น
เอาเว้าอีกแหน่เด้อพ่อเด้อ
เออ บาดนี้บาดนี้ก็
เอาเจ้าว่ายืนทั้งทีในไหนทั้งนั้น
เงินที่อืม เงินที่เพิ่นส่งมาน่ะก็เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดหัวกำแพงวัดอยู่อ่าก็สิ
เพิ่นส่งมาหลายปานใดพ่อ
ส่งมาหมื่นหนึ่ง
ส่งมามือนึง
โอ
เออ้ก็สิได้เฮ็ดกำแพงวัดให้เพิ่น
เอาเอาเอา สาธุสาธุ
เออ เพิ่นมาจากประเทศสวีเดนพุ่นล่ะ
ก็ว่าเฮ็ดกำแพงว่ะแล้ว
สุริเด่น
เออ
เลยส่งมาซอยยามใด
โอ
อันก็อืม
ก็เห็นแต่พ่อเว้าว่าซั่น
้โอ้
อืม
จ้า
ทั้งเพิ่นได้สำเร็จที่บาบนให้เพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
อ่าปู่ก็นำไปซอยก็
ข้อยก็บ่ฮู้นำเจ้า
โดยมากคันคนอยู่ต่างประเทศจังที่ปู่เราก็สิลดตนสงสาร
เจ้า
แม่น
อ่า
ว่าไปไกลบ้านไกลเมืองบ่
เออ เออไปไปไปนำกันกับแม่แต่ว่าผู้เมียได้เฮ็ดงานอยู่บัดนี้ มันในระยะเวลาเขาอั่นโรคโควิดได้ทั้งวุ่นก็เป็นคือกัน
ใส่มอเตอร์ไซค์ซั่นบ่ ฮะ
จ้ะ
เขาก็เลยให้หยุดงานจังซี่ละ
เจ้าใส่สมอง นี่ไว้ใส่ยาสูบจักสอบ
บัดนี้เพิ่นก็เลย อ่า
ถามปัญญา
เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวหรือว่าเบิ่งใน YouTube ว่าพอจำบาให้นี่เด้อว่าซั่นก็เลยก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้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 
ก็สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
เออเพิ่นก็เลย
สาธุสาธุ
อ่าสิได้ปรุงบาให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะ
จ้า
อ่าเพราะว่าลูกชายเพิ่นอยู่เมืองไทยเฮาก็มีจังซี่ล่ะ
คุณแม่กายไปไทยนั่งบนบาแน่แม่กายเออ
จ้า
อ่าถ่ายเอานี่เด้อ
ไทยไปเด้อเพิ่นสิได้เห็นกันเพิ่นเบิ่ง YouTube เบิ่งแม่กายพารวยเด้อ
นี่เด้อแนวเพิ่นมาปลงบาเด้ อ เบิ่งแม่ไก่ เบิ่งกายพารวยเด้อจ้าเด้
บอกพ่อใหญ่เว้าทาง
อคัน
YouTube นะ
นั่นก็กดไลค์กดแชร์เด้อเด้อจ้าเด้อ
ยังดอกเอามานี่ก่อน
มื้อนี้
นี่แหละ
นี่
ก็เออมื้อนี้ก็มีหลายคนอยู่ที่มาได้ร่วมทำพิธีก็มีพ่อล้อมมีแม่กาย มีแม่นนท์แม่นี่แม่อำพิกาที่มาร่วมทำพิธีจัดของต่างๆขึ้นให้ปู่นี่ล่ะเด้อ
จ้า จ้า
อ่าบ่เป็นหยังเราดีใจไว้รอด
เดี๋ยวบัดนั้นสิ อัน อันถ่ายใส่กันอยู่ยืนเรียงกันให้แหน่
เออเออ อืมอืมเดี๋ยวทำพิธีให้เพิ่นกัน
จ้า
ทำพิธี
เอา ข้อยสิตั้งไว้นี่เด้อเด้อพ่อเด้อ
เออก็แล้วแต่จะตั้งแล้ว
บ่ <laughs>
พี่แม่นตั้งไว้พี่ค่อยสิเห็นแม่กายพี่
ข่อยบ่รู้จักดิมันสิเห็นซั่นบ่มันสิเห็นคนซั่นบ่วิธีทำพิธี
พี่พี่มาตั้งพี่แม่
ต้องไว้ทางหลังคันซั่นไป
เอาไว้ทางหลังบ่
คันซั่นก็ไว้ทางหน้าจังซี่นะแม่กาย
พี่พี่ไปนี่ เฮ็ดจังใดถึงสิเห็นเจ้าเอ้า
โอ้ เอา เห็น
มันเห็นอยู่บ่
เอาเจ้านั่งลงดูเห็นอยู่ตอนนี้
อันนี้คันของเจ้าเอ้าเอามาก็ไปนั่งน้ำเจ้านั่นล่ะค่อยสิเห็น
เด้อ นี่คือพ่อจำมาปลงบาให้เพิ่น เพิ่นอยู่สุริเด่น เพิ่นส่งเงินมาเฮ็ดมาสร้างนำหมื่นหนึ่ง มื้อนี้แม่กาย แม่นนท์ แม่อำพิกา แล้วก็แม่นี่ พ่อล้อม พ่อจำเฮานี่ล่ะ มาจัดพิธีให้เพิ่น เพิ่นอยู่เมืองนอก จ้า
ได้อยู่พ่อใหญ่เดี๋ยวเนี่ย
มื้อนี้วันที่เท่าใดเหรอ
มื้อนี้วันที่สิบเก้ามิถุนาย
มื้อนี้วันที่สิบเก้ามิถุนาเด้อจ้าเด้อ
นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จ้า เอาเจ้าเว้าไปเด้อเด้อพ่อใหญ่เด้อขอตั้งไว้แล้ว
เออเออฮะ
เออมา
เอาก็จัดไว้ให้ดีเรียบร้อยแล้วเด้อ
เรื่องสมพร ของแม่จ้อยจัดไว้ให้เราแล้วบ่จ้ะ
เรียกเพิ่นก็ให้เราละสามตัวแต่ว่าใกล้ๆมือเพิ่นละ
จ้า
อืม
ก็จะให้เพิ่นก็สิปล่อย
ได้ยินบ่พอจำว่านะ
เพิ่นให้สามตัวแล้วงวดเนี่ย
เลขเพิ่นก็ให้มาสามตัวแล้วแต่ว่าใกล้ๆเขาสิให้คันให้โดนไหนมันลืม
เอาหันก็นั่นอยู่แล้วก็ให้ได้
มันเริ่มมันเริ่ม
แม่น
อยู่
จังงวดวังหนึงก็เข้าหกสิบเอ็ด สิบหก หกสิบเอ็ดก็ลืมมันเด้
มันก็เขาของงวดนะฮะเที่ยมันก็
เข้าคู่งวดของพ่อจำนะ
ยึดตัวนึงขึ้นตัวนึงเขาเจ้าถือของงวด
สี่ห้าก็เข้าคัก
ถือของงวดละ
คือกันแต่ว่ามันลืมมันโดน อุ้ยก่อนเด้อ อย่าเอาบ่อันเทียนน้ำหมูข่อย
บ่บ่
หมูข่อยสิปั่นกันเนี่ยอ้อยไฟ
เอาซะแม่เอาซะแม่
เพราะว่ากันเอาไว้นี่ก็คือหกมันมาเฮาบ่ใส่ เฮาใส่บ่ได้แล้ว
ว่าอยู่เฮียนเขาก็ไปเอาแน่นั่นเทียนที่มันหามันเทียนน่ะคนหลายซะ
คือ คือ โอ้ยอดสบายเนี่ยพอคืออึดแนวอ้อยไฟอยู่
นี่คนหลายซะกว่าไม่เห็นนี่
มันดังยากข่อยนะ
เรียนคันว่าพ่อปามเขาได้โลนคักเทีย
ปามข่อยก็มีแต่ว่าบ่ได้ลงไปมื้อนี้ว่าสิลงไปมื้อนี้ก็บักเล็กนะ
แต่ว่าปาล์มลูกดีเด้อปาล์ม ดังไฟดีขนาดเลยปาล์ม
แม่นอยู่ปามนี่สุดยอดเลย
มันเป็นน้ำมันเนาะ
อืมแต่ว่าบ่ได้ลงไป
นี่คันของแม่จอยเฮ็ดให้เรากัน
เอาใส่กระดาษนะแม่ข่อยคือว่ามีกระดาษ
นี่
เราเขียน
เขียน
เขาเจ้ากันดิ
ชื่อให้หมดแล้วร่วมกัน
เขาเขียนหมดแล้วนี่เลย
โอโอร่วมกันนะบอก
เขาเขียนชื่อร่วมกันหมดแล้วพุ่นน่ะ
เออ
อืมอืมเอาเอา
เขียนชื่อร่วมกันนะ
เขียนหมดแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปแล้วมีแต่สิส่ง
เอานางแม่นุ่นนาง
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยแม่จอยมาเด้อมายกขันไปนี่
อืมมาแม่ไม่จอย
มาเด้อนี่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดให้เราไป
เดี๋ยวถ่ายยายนี่ก่อน
เฮ็ดให้เราไป
เฮ็ดให้แล้ว
ยายนี่ถ่ายยายนี่ก่อน
ถามว่านี่ก็แล้วไปเอายามาสูบกัน
แล้วไปเอายาสูบ
นะ นี่ผ้าด้วยแม่กายผ้าด้วย
ลูกหลานมาขอคลิปเด้อปู่เอ้ยลูกหลานเปิดช่องกายผ้ารวยก็ขอให้ลูกหลาน
นี่ขันตัวขันเจ้าของเพิ่นเนี่ย นี่ไปเฮ็ด
ผ่านเด้อปู่เอ้ยเว้าให้น้ำเด้อพอ
ให้เด้อ
อืม
เอฟ ซี น่ะเอดมินน่ะ
แกงตัวงามๆมาให้ปูตัวจ้า ถือรุ่นที่มีฮอดดนตรีพุ่นนามาเปิดให้นั่น
ขาก็เจ็บเด้ อ
ท่านให้โชคให้ลาภอีกผู้น่ะจ้า
เพิ่นก็ให้จังหวัดมันคนบ่เอาซื่อ
แม่นอยู่ มันมันหลายเลขมันหลายหม่องคนแล้วแต่จุด
เออ
พุ่น ให้คู่งวด
ให้เด็ดเด็ดคือเพิ่นนี่นะ
อืมให้เด็ดเด็ดโลด
ตัวเดียวโป๊ะๆนี่
สุกใส่นะแม่นุ่นดึงใส่ให้หมู่เฮา
อืม อืม
เพราะว่าหมู่เฮามันก็
อืมมันเฮาเป็นรักเนาะ
เฮามันมือน้อย
แม่น
หมู่เฮามันมือน้อยบ่คือเพิ่น
แม่น
เพิ่นเพิ่นผู้เงินเนาะ
เออปู่
ตัวตะกี้อย่าเพิ่นหายกันหายาก
แม่นอยู่
น้ำเลี้ยงเลี้ยงอยากหามาให้กินเด้อปู่
<laughs>
อยากน้ำเลี้ยงเลี้ยง
อยากน้ำเลี้ยงก็มาให้แล้ว
เอ้ยลูกหลานก็หามาให้
ขั้นถืองวดสิมานี่ปู่เอ้ย
ได้เป็นร่างเงินวะ
ลูกหลานก็เสียไม่เป็นร่างแล้วก็หัวหมูอีกเด้อปู่เด้อ
เออ
เราขาวพร้อมมันนะเราให้พร้อมเด้อสิใส่เอาดอก
อืม
ใส่เราให้เอาดอก
เราหายใกล้ตัวบ่
เราให้หัวหมูแล้ว
ใกล้ โอ้เราหายหัวหมูบ่
แม่นจื้อซอยกันเด้อ
อืม
คันเว้าไปแล้วก็อยากลืมนี่ดิ ให้ถือกให้ถือกหลายๆคันถือกหน่อยมันเฮ็ดบ่ได้มันก็มีต้นทุน
บ่แล้วถ้าถือบ่อยหน่อยก็บ่ได้อีกแล้วให้ถือเน้นๆโลด
แม่น แต่เดี๋ยวนี้ก็มื้อวันจันทร์ก็สิได้ไปยืมแล้ว
นี่แหละมีนี่วันมามาขายนี่
อืม
อันใดก็
แล้วไปกดยาอยู่มาจุดให้ว่าซั่น
เอาไปบอกยาย
เอาไปซื้อยาสูบ ไอ้จอยก็บ่มานั่งน้ำหมู
มามาเป็นจอยมา
ถ้าพ่อเจ้าบ่ถือเรียกกันนะเจ้าบ่มานั่ง
แม่อย่าเว้า อย่าเว้าให้ถือทุกคน
มามา
ถือทุกคนที่มาถ้าละว่า ขอปูให้ขึ้นมา
เราถือบ่งวดบ่ล่ะ
บ่ถือแล้วเราบ่ถือเลย
ต้องมาซื้อแล้วก็ซื้อ โต๊ะก็จุดจุดกัน
ถูกเรื่องตัวมัน
เออเทียนเขาก็บ่ได้จุด
แต่ว่าเที่ยว
อืม
เจ้าน่ะถือ
พี่เด้อพี่เด้อ
โอ้
แต่ว่าซื้อกับผมมีเรียนนี่จะซื้อผู้กัน
ยังพ่อจำหั่นดิ
เอาเที่ยวคือบ่เอา
ก็จำกับพ่อเลยล่ะอืมจังกัน
พอจำกับพ่อแล้วนะเพิ่นรู้จักแล้วนะ
มาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่น
เอามาเอามาให้จอยมา
บอกให้จอยน่ะ
เอาฉีดละลายเลยคุณฉีดไปนั่น บริวารเพิ่น
จุดเทียนก่อน
เขางามๆมาให้ปู ปูเด้อปูเด้อ น้ำแดงกันนี่น้ำเลี้ยงกันนี่ได้อมือนี่เด้อปู
มื้อนี้แหละน้องมื้อสิ
ปูอยากน้ำเลี้ยงนะท่าน
ได้ยินบ่
นะ
มื้อนี้เนี่ยมื้อสิได้กินเงี้ยนปูมื้อสิเมาน้ำปู
เออ ยินบ่
หือ
ก่อนละเหินเลขสิออกว่าปูอยากน้ำเลี้ยง จังว่าปูให้ตัวสิบหกให้แล้ว
อืม อืม
อยากน้ำเลี้ยงแล้วว่ามันหยังคือน้ำเลี้ยงท่าน
ใหญ่อ่อนมากพอดี
ไปกับ แม่น้ำสมท่านตัวว่าสั่นว่าบัดท่านหมู่แม่ไปเอิ้นหมู่แม่อ่อนมากบัดนี้
เออ
อ่อนตามภาพนะอ่อนลูกอ่อนบ้านน้องคูน
หมูกระป๋อมเขียว
หมู่นี่กินอัน
อืม
กินเบียร์บัดนี้ข่อยก็เลยคิดพ่อ
โอ้โอ้โอ้
หมูกระป๋อมเขียว
นี่เด้น้ำเหลืองเลียงนะว่าสั่น
โอ้ หมูกับหมูกับปอมเขียว
เออถึงได้เรียกขึ้นให้เพิ่น
เออนี่เพิ่นกินเบียร์หมู่นี่นะข่อยเลยเดียวเห็นข่อยเลยคิดว่าเอ้า
เอาสาธุปู่เอ้ย
บ่แม่นหมู่นี่บอกปู่ไปเอิ้นเพิ่นมา
ฟังเอาเด้อ
บ่แม่นหมู่นี่
ลืมดีเอาไป
ขั้นถือ
บ่อัน
มา
กงวดที่มานี่ขั้นถือกหลายกะสิน้ำเลี้ยงเป็นลัง
น้ำเหลืองเลียงนะว่าซั่น เออ
หัวหมูอีกเหล่าไหไก่โต
เออสาธุลูกหลานก็สิล้างมือคือ
เอาอัน
กะสิให้โลดดอก
กันเด้อปู่เอ้ย
แต่ว่าให้
เอาอัน
น้ำ
หลายหลาย
เออ
เหลืองๆเออให้ได้
หลาย
เมื่อเมื่อเมื่อ
เงินได้
อืม
วานนี้เมื่อวานที่เมียง
ตื่น
ให้เพิ่นได้ม่วนได้
อุดรก็
อืม
ซื่นนำ
ที่เมียงอุดรเพิ่นก็ส่งเงินมา
ให้จอย
พันหนึ่งสิเฮ็ดหัวนี่ล่ะเพราะว่า มื้อนั้นเพิ่นหลงทางหลงที่มาแต่ทางไหนบุ
มือเพิ่นหลงทางเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ตั้งเจตนามาก็เลย
เพิ่นว่าสิไปหาแม่หอมหวนหลงมา
เออ ก็หลงมาก็เลยมาเอาเรียกนำก็เลยถือกัน
อืม
เพิ่นเลยมาทายเอาเลข
อุ้ยโอ
มาทายเอาเรียกนำ
นำ
้ย
บัดนี้เราส่งเงินมาให้ว่านพันหนึ่งว่าน
ม่วนมาทายเอาเลขนำอย่างนี้โทรมามื้อ
อืม
เอา
วาน
โทรมา
ขันหาแล้วนี่
ขันหาแม่จ้อยเพิ่นแม่จ้อยไปยกใส่หัวแต่ข่อยแจ้งไว้ให้ทั้ง
ไปเอาขันหาพุ่น
สิเป็นปูดึง
ของไผ
ข่อย
มาแล้ว
ของมัน
แจ้งให้แล้ว
ซ่อมเบิ่ง
ขันไผ
ทั้งพูด
พุ่นน่ะเทิงถูกพุ่นน่ะ
ขันมัน
มันไปขอค่ายแล้วว่า
หลวงที่หลวงทางมาบ่เคยมาจากเทียว่าซั่น
ขอคารวะปู่ขอ
ที่วันนี้มาทายเอาเลขอะนะ
ทูบกลับไปแล้ว
ถือให้ได้
เพิ่นก็ไปซื้อเพิ่นก็ได้เอ้ยส่งมาให้ท่านหนึ่งซอย
ยานะ
โอ้
หัวเด้อว่าซั่นมา
โอ้โอ้โอ้
มันว่าเฮาอืม
ผูกแขนพ่อจ้ำว่าซั่น
เดี๋ยวข่อยแม่นติดลบข่อยก็เสียมาห้า
เออ
เออเออบ่เป็นหยัง
ร้อยแล้วก็เสียไปปูน
บ่เป็นหยังดอกไม่ตาย
เอาไปให้ผ้าตุ้งอีกห้าร้อยแต่ว่าข่อยสิไปเอาธกสซะก่อน
อืม มันนั่น เออมันก็
<laughs> วันจันทร์
มันก็บุญบุญไผบุญมันผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นน่ะได้
อืม แม่นอยู่
การทำบุญ
อันบ่ได้บ่ได้เรียกร้องดอกบ่
เดี๋ยวมาให้อยู่ห้าร้อยนะ
บ่ได้เรียกร้อง
ได้เรียกร้อง
เออ
หยัง
เด้อบ่ได้ว่าเรียกร้องแล้วแต่ผู้สิทาน
บ่แม่น บ่แม่นว่าผู้เจ้าเรียกร้องข่อยเห็นบ่สันงวดก่อนข่อยเก่ามาแม่นบ่
อือ เออ อืออือ
บัดนี้ข่อยสิมานี่ห้าร้อยก็ไปหาพระโต้งอีกห้าร้อย
แต่ว่าหมู่บ้านหมู่บ้านเขาก็เขาก็คนรักหัว
เออไม่ผิดแล้วแล้วว่า
เพราะว่าสิบเจ็ด
แล้วว่า
คน
ข่อยไปถ่ายมาแต่หัน
ผู้ที่อันผู้หน้าว่าไปท่านใช้ก็ได้เขาแต่ว่าให้ท่านเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
วัดได้ก็ได้
ท่านสิบบาทก็บาทก็ได้คนว่า
อืม
ได้ยึดได้คือกัน
อืมผู้หน้าว่าข่อยเบิ่งคลิปเพิ่น
พุ่นน่ะ
บ่หาแต่มาให้กูดอกก็สั่นท่านไปโลด
บ่ทันได้ถือผู้ข่อยก็ไปใส่ต้นแล้วร้อยแล้ว
อืม
ไปเสียบต้นเพิ่นอยู่ร้อยอยู่
เพิ่นว่าขอแต่ว่าท่านเนาะว่าน่ะ
อืม
อันบ่ท่านน่ะเพิ่นบ่ขึ้นมาให้เฮาบ่อันนี้เฮาบ่มี
อืม
เราเป็นหมู่เรา
เขาเขาส่งก็ได้
กับเงิน
เป็นหมู่เวียงอุดรบ่เคยมาจากเทียเนาะหลงทางมา
กับเงินปูอยู่นี่แน่
อืมนี่บ่
ขั้นไผข่อยนี่มีลูกมีหลานข่อยบอก
หลงที่หลงทางมา
วันว่าถือแสนกับว่ามา
ลูกว่าหลานขั้นบาทหนึงก็อย่าเอาเด้อสูเดียว
เพิ่นบ่ทันมา
บ่
นี่บ่แม่นน
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่น
ฮะ
บาทหนึงสลึงหนึงสูก็อย่าเอาเด้อคันเงินน้ำปูน่ะ
สิมาอยู่ แสนยังไงได้คือว่าสองแสน
อืม
วัดหนึ่ง
อืม
มันบ่ขึ้นบ่เกิน
แต่จังว่าเฮ็ดจังว่ามันข่อยเฮ็ดไปจัง
บ่บ่บ่
เออมันบ่ขึ้นบ่เกินเพิ่นว่าน่ะ
ซี่ ท่านไปเฮ็ดไปให้มันแล้วมันให้
แต่ว่าของใส่ของสอยจังซี่เพิ่นบ่ว่าดอกนี่เฮา
เฮ็ดให้เมื่อข่อยว่า อืม
ขอเทียนเก่านี่แม่นบ่
เอา
อืมบ่แล้วเอาเศษ
มาเบิดทุกคนแล้วบ่
อืม
เนาะเศษปู
มาแม่แม่นี่
แล้วเขียนชื่ออิหยังอีก
แล้วเขียนใส่
คือพี่นี่ล่ะ
ที่เขา
จานผู้ไหนเขียนใส่หมดแล้วพุ่นน่ะ
เขาเขียนไปหมดแล้วนี่
เขียนชื่อร่วมกันเลย
คือลูกซื่อๆดอก
โอ
อืม
ว่าเออ้แล้วลูกแล้ว
ลูกบ่ได้เขียนแล้ว
อืมลูกน้ำก้นเออให้เขาได้
อธิษฐานเอาเนาะ
บ่เขียนเพิ่นเขาจักนำเขาเด้อ
น้ำก้น
แม่นอยู่
บ้านเลข
ลูกหลาน
ก็
ที่
เพิ่น
สิบอกเพิ่นบ้านเลขที่เอา
คนไหนขึ้นพันไปขึ้นยกหัวไปขึ้นพันนั่นว่าว่า
อืม เอา เอาเด้อปู่เอ้ย น้ำเบิงน้ำเงี้ยงลูกหลานเด้อจังไดก็สุขใจ
ใจเด้อให้ได้ได้แม่นแม่นแม่น
อืมสีกายคนทน
แม่น
มาริวันคนโอนลุงระวีคนทนจันคนทน
อย่าไปซุกลงตุ่มเด้อปู่เอ้ย
<laughs> สุขให้มันเด้อปู่เอ้ย อีละคนทนเอิ้นอีหยังก็อีหยังก็ชื่อปู่น่ะ สมศักดิ์ศรีเดช
เออสุพรรณนี่มันก็
แล้วก็ประกาศสิทธิ์ศรีเดชน้ำคุ้มน้ำคล้องลูกหลาน
อยากกลับมาบ้านเด้อปู่เอ้ยให้มันได้กลับมาอยู่บ้านอยู่เฮียนเด้อ
เออ
โอ้ยเราสิไป
ลูกเต้าก็มัน
จังใดก็ได้
ไสเนาะ
ให้ปู่เอามา
เดี๋ยวนี้ ไปเฮ็ดงานก็เบิดเงินแล้วที่มาน่ะปู่เอ้ยสร้างเฮียนสร้างซ่านปลูกนั่นปลูกนี่
อยู่แล้วบัดนี้
พวมสิชวนกันไปนอกอีก
ให้ลูกหลานอยู่บ้านอยู่เฮียนนี่ล่ะปู่
จึงว่าคันปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานก็สิได้อยู่
แล้วบ่เอาทำพิธีแล้วกันเด้อ
อืมเอาสาธุ
เออ ให้ได้รถได้เรียคือเพิ่
อืมให้ได้รถ
อิมาน
นเด้อ
ได้ล่าให้ได้เงินล้านเงิน
าสกาลีนา
นั่น
ตังพุทธังอภิปูสยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูสยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูสยามะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวา
เอาเลย พอเอาขอยามาคอยเอามาให้นะ
ก็เฝ้าให้ลาแล้วก็จะเฝ้ามาสู่ไปดอกแล้วอ่อนมา
อย่ามาปู่อย่ามา
เฝ้ามาซื่อๆดอก
เรื่องดีเด้อปู่เอ้ย
อืม
สวากขาโต
แล้วกันสัวปูเอ้ย
ภะคะวะตาธัมมัง ธัมมังนะมัสสะ
อยู่เด้อปู่เอ้ยอยู่เด้ออย่า
บ่แล้ว
อยู่เด้อปู่เอ้ยอย่าไปอยู่น้ำเพิ่นเด้อปู่เอ
ไปอยู่น้ำเพิ่นเด้อ
ตัวลูกตั้วหลานเลยเด้อ
ย เขามาหาลูกหาหลานเขามาบวกมาบ้างปู่เขามา
อย่าหนีจากบวชจากว่าง
ให้โชคให้ลาภให้เงินให้คำให้ได้
โอ้ยอย่ามา
เอาบ่แล้วเอาบ่ให้พ่อล้อมแล้ว
เฮ็ดได้สร้างเด้อปู่เอ้ย
บอกไปว่าได้อันสูบยา
อืม
เออ
บ่แล้ว เอามาหลายอยู่คุณ
มาบ้านมาจอง เออ
เอาอยู่หัวตา
เออ
โลนึงว่าซั่น
อะไรเอาล้อเนื้อไม่หู้